สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะมีสินเชื่อจากทางธนาคารออมสินนะคะ มาแนะนำให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะสำหรับสินเชื่อตามนโยบายของทางรัฐบาลนะคะ สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะก็ปัญหาวิกฤตโควิดเยอะแยะมากมายนะคะ เศรษฐกิจตกต่ำบางรายนะคะต้องไปพึ่งหนี้นอกระบบนะคะ อัตราดอกเบี้ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีสินเชื่อจากทางธนาคารออมสินนะคะ มาแนะนำให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอแจ้งก่อนนะคะว่าสินเชื่อของทางธนาคารจะได้รับการอนุมัติหรือไม่นั้นนะคะ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์ และก็การพิจารณาของทางธนาคารค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปฟังสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบของทางธนาคารออมสินพร้อมๆกันนะคะว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างสำหรับสินเชื่อตัวนี้นะคะ จุดประสงค์หลักก็คือ เพื่อนำไปแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบที่เกิดจากการประกอบอาชีพ หรือการอุปโภคบริโภคนั่นเองค่ะ แต่ต้องไม่เป็นการนำไปชำระรีไฟแนนซ์หนี้นอกระบบนะคะสำหรับรายละเอียดสินเชื่อนะคะ วงเงินกู้นะคะ ให้กู้ตามมูลหนี้นอกระบบจริงตามความสามารถในการชำระหนี้นะคะ รายละไม่เกิน 50,000 บาทค่ะในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะคะ เป็นอัตราดอกเบี้ยคงที่ flat rate นะคะร้อยละ 1 ต่อเดือนค่ะ ในส่วนของค่าธรรมเนียมนะคะ 100 บาทต่อสัญญาค่ะ ระยะเวลาการชำระนะคะชำระคืนในระยะเวลาไม่เกิน 5 ปีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าคุณสมบัติของผู้กู้ใครบ้างที่สามารถกู้สินเชื่อตัวนี้ได้นะคะ 1นะคะต้องเป็นผู้มีการประกอบอาชีพมีรายได้ค่ะ 2 มีสัญชาติไทยมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เมื่อรวมอายุของผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 65 ปีค่ะ มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอน มีสถานที่ประกอบอาชีพสามารถติดต่อได้ เป็นผู้ลงทะเบียนหนี้นอกระบบนร.1 นะคะ สามารถลงทะเบียนได้ในวันที่ขอกู้จากทางธนาคารค่ะ ในส่วนของหลักประกันเงินกู้นะคะ ใช้บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม บสย.นะคะ เป็นหลักประกันเงินกู้ค่ะ ทีนี้เราไปดูนะคะว่าเอกสารประกอบการขอกู้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านของผู้กู้และผู้ค้ำค่ะ เอกสารแสดงรายได้ในการประกอบอาชีพสมุดบัญชีเงินฝากสลิปเงินเดือนถ้ามีนะคะ เอกสารรายรับรายจ่ายถ้ามีรูปถ่ายสถานที่ประกอบอาชีพ กรณีใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะคะนำสำเนาหลักทรัพย์ที่จะค้ำประกันไปด้วยค่ะ ก็เป็นรายละเอียดนะคะที่เป็นสินเชื่อตามนโยบายของทางรัฐบาลนะคะ จากทางธนาคารออมสิน สินเชื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบที่เกิดจากการประกอบอาชีพหรือการอุปโภคบริโภคนั่นเองค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่มีความสนใจสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชน เพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบนะคะ ให้เข้าไปติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สาขาใกล้บ้านนะคะ เข้าไปในธนาคารออมสินค่ะ แล้วก็ไปขอคำแนะนำจากทางเจ้าหน้าที่นะคะ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะแนะนำให้กับคุณได้อย่างดีที่สุดค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็ตรงนี้เห็นว่ามีประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนนะคะ ก็เลยเอาข้อมูลของทางธนาคารออมสินนะคะ มาทำคลิปค่ะเผื่อใครหลาย ๆ คนนะคะ อ่านข้อมูลหรือฟังข้อมูลนี้แล้วอาจจะเป็นประโยชน์ค่ะ ขอบคุณนะคะ ข้อมูลดีๆ จากทางธนาคารออมสินด้วยนะคะ ที่เป็นที่มาของการทำคลิปในวันนี้ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดคำพูดไหนไม่สุภาพนะคะ ทางช่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดกับการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆค่ะสำหรับครั้งหน้านะคะ จะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตอีกนั้นฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขในทุกๆวัน สวัสดีค่ะ